เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมวันพั้นแมน ภาคใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นของเซิร์ฟต่างประเทศนะ แล้วก็เปิดเป็นตัวเต็มแล้วนะครับ หลังจากที่ 3 EP แรกก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมได้ทำรีวิวไปหลายเดือนแล้วแหละ อันนั้นเนี่ยเป็นตัวทดสอบเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปลองลุยกันดูว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ภายในเกมนะนี่โอ้โหทัตสึมากิหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้เล่นนานจำชื่อแทบไม่ได้แล้วนะแต่ละตัว <laughs> นึกถึงยุคเฟื่องฟูของวันพั้นแมนนะครับ หลังๆนี่เติมกันไม่ไหวแล้วนะ เกลือแล้วเกลืออีกนะครับนี่มา เราเข้ามาไหนไม่รู้อะผมขอกดข้ามเลยละกันนะครับ นี่ไอหัวเม่งมาแล้วครับ ก็หวังว่าอาจจะได้เข้าไทยหรือว่า global นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยอยากเล่นมากๆนะผมบอกเลย มาแล้วครับ โอ้โหพิกโกโลม่วง เรียกมันกี่ทีกี่ทีก็ดูเหมือนพิกโกโลจริงๆอ่ะ <laughs> อ่ะมาครับสู้กันโอเค ใส่ skill ปึ๊บ skill อะไรครับเนี่ย โอ้โหคอนน้อยหอยสัง เป็น skill heal ให้เพื่อนนะครับ ไอ้นี่มีขว้างจักรยานด้วยนะผมจำได้ ตอนเล่นอ่ะชาร์จพลังก่อน เดี๋ยวรอบหน้าค่อยพังจักรยาน โอเค ลูกเตะโคโนฮะนี่ไงอย่างโหด โอ้ยแรงเอาเรื่องนะครับ หายไปเกือบครึ่งหลอดนะพิโกโลยังไง เรียกงูกุลมาช่วยไหม อุ้ยปล่อยบอลเกนกี่ด้วย ปึ้ง อุ้ยตายหมดทีมเลย พี่หัวเหม่งมาช่วยแล้วนี่โอ้โหเงาสะท้อนแสงดวงอาทิตย์ลูกที่สอง มาฮะพี่หัวเหม่งช่วยโอ้โหเกาหัวไปทีหนึ่ง <laughs> เอามา โอ้โห เนื้อเรื่องยืดเยื้อธรรมดาครับช่วงแรกๆนะครับเกมวันพั้นแมนทุก เรียกว่าทุกเวอร์ชั่นอะจะเป็นอย่างนี้นะครับส่วนมากพวกเกมดำเนินเนื้อเรื่องนะครับปึ้ง โอ้โหเท่จัดประหลัดบอกนี่ดูครับดูหน้าก่อนเป็นไงโอ้โห จับจัดอะมาถึงนะครับเขาจะให้เราทำการสุ่มหาตัวละครก่อนเลยนะครับแต่ว่าส่วนมากตั้งแต่ที่ผมเล่นหลายเวอร์ชั่นมาเนี่ย จะเป็นตัวล็อกให้นะครับสำหรับตัวแรกที่ให้สุ่มฟรีเนี่ยเรียกได้ว่าแทบทุกเกมดีกว่าที่เป็นแนวเกม turn-based แล้วมีให้สุ่มนะครับ ดูดิได้ตัวอะไรได้ตัวอะไรปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตัวซ้ำอ่ะไม่ต้องลุ้นหรอกผมว่านะ ไปอย่างหน้าจีนอส ทุกภาคครับ โอเคได้มาร่วมทีมแล้วเดี๋ยวไว้เราค่อยไปสุ่มแยกนอกรอบของเราเอาเองดีกว่าช่วงแรกก็จะเป็นการสอนเล่นเบื้องต้นนะครับก็ไม่มีอะไรมากเนี่ยก็ทำการใส่จัดทีมทั่วไปนะครับแล้วกดต่อสู้ปุ๊บเขาจะพาเราไปลงด่านชัวร์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มาครับเนี่ยก็ลงด่านปกติเลยก็สอนดูการใช้พลัง ulti ดูหลอดพลังงานนะครับว่าเต็มหรือยังสามารถใช้ได้หรือยังนะครับขว้างจักรยานซะหน่อยเปี้ยงเนี่ยผมชอบท่ามันมากเลยเฟี้ยวมากเลยนะอันนี้ก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับอย่างของ The Strongest เนี่ยมันจะเป็นมุมมองด้านข้างใช่ไหมไอ้นั้นผมว่าผมชอบมุมมองแบบนั้นมากกว่านะครับอันนี้มันเหมือนมันเห็นตาหลังอ่ะมันดูแล้วมันไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันได้ที่ภาพสวยไงมาครับ ulti ไหม มา โอเค โอ้ยแรงจัดครับยังแรงเหมือนเดิมจีนอสเรา ไม่ต้องตีลังกาโชว์ด้วยนะ ปล่อยพลังขึ้นเต่าด้วยนะครับเมื่อกี้นี้ เขาให้เราทำการสุ่มอีกทีนึงนะครับอันนี้ก็ได้อุ้ย10 ทีเลยเหรอลองดูลองดู อย่างนี้ค่อยน่าตื่นเต้นหน่อย10 ทีแต่ว่า การันตีหรือเปล่าผมไม่รู้ <laughs> เป็นตัวล็อกไว้หรือเปล่าขอตัวเต็มจับสักหนึ่งตัวแล้วกันนะครับถ้างั้น มาไหม มาไหม SSR SSR อุ้ยโอ้โหอะไรตกใจหมด อะไรเนี่ยมาอีกแล้วโอ้โหโอ้โห ระดับ R อย่าทำซ่าเยอะให้ SSR เขาเดินบ้างโอ้โหไปออกเลยนะครับ เรียกได้ว่าเจ๊งเลยดีกว่าอย่างนี้ช่วงแรกก็จะเป็นการสอนพวกจัดทีมอัพตัวการสุ่มนู่นนี่นั่นปกตินะครับนี่อันนี้เป็นการอัพดาวก็ใช้เศษตัวละครที่มีนั่นแหละเห็นไหมเนี่ยก็จะประมาณนี้อันนี้เป็นลายอัพ skill โอเคปุ๊บเราก็ทำการอัพปกติเลยครับหลังจากที่ผมเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวมารีวิวพวกระบบคร่าวๆกันสักนิดนึงกันดีกว่านะครับอันแรกเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเนี่ยครับที่เป็นรูปมาคล้ายๆเหมือนเป็นรูปคนตรงนี้นะครับก็คือ summon หรือว่าสุ่มกาชานั่นเองเนี่ย ก็จะมีในส่วนของการสุ่มแบบ2แบบนะครับก็คือสุ่มแบบธรรมดากับสุ่มแบบ SSR นะครับ SSR เนี่ยรู้สึกว่าถ้าผมแปลไม่ผิดนะอีก79ครั้งเนี่ยน่าจะได้ตัวการันตีแน่นอน1ตัวนะครับส่วนอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นระดับ SR นะครับอีก40ครั้งเหมือนกันนะซึ่งตอนนี้ผมมีตั๋วอยู่15แต่ว่ารอกันแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำการเก็บตั๋วมาสุ่มแบบกระหน่ำ summer sale ไม่ต่ำกว่า100ครั้งแน่นอนระดับราชาเกลือมาทั้งทีนะครับจะสุ่มเล่นๆไม่ได้นะผมบอกเลย <laughs> เดี๋ยวเรามีสุ่มแบบจัดหนักกันแน่นอนเนี่ยนี่ก็เป็นเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตู้พิเศษนะครับนี่เป็นตู้ระดับ SSR ที่ค่อนข้างดีเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นพวกตัวลูกไฟนะครับที่สามารถเอามาแลกเศษตัวละครเพื่อใช้ในการอัปเกรดตัวละครหรือว่าตัวฮีโร่ของเราได้นะครับซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่11ลูกไฟเท่านั้นลูกไฟนี่ก็จะได้จากการที่เราเนี่ยไปทำการสุ่มนะครับก็จะได้มาอันแรกนะครับส่วนอันที่2ที่เป็นคล้ายๆเหมือนสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้านะครับคลิกเข้ามาปุ๊บ มันจะเป็นโลกมากมายเลยนะครับก็จะมีในส่วนของพวกเนี่ยพวกคล้ายๆลงหอพวกลงด่านนะครับเนี่ยก็เต็มเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนลงด่านส่งตัวไปทำความภารกิจนะครับ quest นู่นนี่นั่นนะก็เต็มไปหมดเลยนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้เนี่ยสามารถแปลได้นะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นพวกค่า active เก็บดาวครบได้เพชรได้เงินนะครับประมาณนี้ ในส่วนของตรงนี้นี่เราก็ยังมีอีกหลายเมืองเลยที่ยังไม่ได้ปลดนะครับก็เดี๋ยวต้องรอเลเวลแล้วก็เคลียร์ด่านถึงนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวฉบับเต็มให้อีกทีนึงละกันส่วนขวามือล่างบ้างดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากที่เป็นรูปกระเป๋าก่อนเลยก็เป็นที่เก็บไอเทมของตัวเรานั่นเองอันที่2อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวกร้านค้าต่างๆที่เป็นร้านเติมเงินร้านใช้เพชรนู่นนี่นั่นนะครับอันที่3เนี่ยจะเป็นการจับทีมรบของเราอ่ะผมใส่ครบเลยหลักๆเนี่ยจะใส่ได้ทั้งสิ้น6ตัวนะครับนี่ตัวผมมีอยู่ตอนนี้มีอยู่ประมาณนี้แหละ SR ระดับแล้วก็ระดับ R 4ตัวนะยังไม่ได้สุ่มไม่ได้อะไรเลยนะครับ ส่วนอันต่อไปนะครับที่เป็นคล้ายๆรูปการ์ดตรงนี้ปุ๊บคลิกเข้ามาเนี่ยอันนี้จะเป็นในส่วนของพวกตัวละครที่เราเนี่ยมีอยู่นะครับโอ้โหนี่ที่เป็นรูปไฟก็คือตัวละครที่เรามีอยู่ที่ไม่มีไฟขึ้นก็คือตัวที่เรายังไม่ได้นะครับโดยตัวเทพๆเท่ๆเฟี้ยวเต็มไปหมดเลยนี่โอ้โหทัตสึมากิอยากได้มากเลยนะเนี่ยเขาก็จะมีพวกรายละเอียด skill บอกด้วยนะครับถ้าเราคลิกเข้ามาดูนะเห็นไหมแล้วก็พอคลิกเข้ามาในตัวละครของเราปุ๊บเนี่ยครับในนี้เนี่ยก็จะเป็นการอัปเกรดพวกเลเวลอ่ะกดอัพให้ดูปุ๊บอันนี้เป็นการอัปเกรดเลเวลนะครับอันแรก อันที่2เนี่ยจะเป็นการอัพ ตีบวกกรอบตัวละครของเราอัพเลยครับปุ๊บนี่ประมาณนี้เห็นไหมบวก1บวก2นะครับอันที่3เป็นอัพดาวก็จะใช้ในส่วนของพวกเศษตัวละครส่วนอันที่4เนี่ยจะเป็นการอัพพวก skill ต่างๆนะครับเนี่ยอัพเลยปุ๊บแล้วก็อันที่5อันที่6เป็น costume นะครับอีกอันหนึ่งยังไม่ปลดล็อกอ่ะประมาณนี้ครับนี่เลยส่วนซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นพวกรายละเอียดนะค่าพัฒนาการของตัวเรานั่นแหละค่าความสัมพันธ์นะครับว่าจัดอะไรยังไงประมาณไหนนะครับนี่หรือว่ามีตัวอะไรในครอบครองนะครับก็จะมีพวกโบนัสพวกอะไรต่างๆประมาณนี้นะครับส่วนที่เป็นรูปตึกเดี๋ยวคลิกเข้ามาปุ๊บอันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนห้องออกกำลังกายนะครับเห็นไหมก็จะมีพวกรับเข้าปั้นพวกนู่นนี่นั่นนะครับต่างๆนานาก็ลองมาเล่นดูกันได้อันนี้เป็นเหมือนห้องพักผ่อนนั่นเองที่ไว้ใช้ เขาเรียกว่าอะไรได้ของนิดๆหน่อยๆนะครับประมาณนี้แล้วก็ที่เป็นรูปสมุดคลิกเข้ามาปุ๊บอันนี้เนี่ยก็จะเป็นพวก quest ประจำวันนะครับเก็บค่า active ค่าอะไรต่างๆทำตามที่เขากำหนดนะครับก็จะได้ของได้อะไรได้ EXP นู่นนี่นั่นมาด้วยนะครับประมาณนี้โอเคก็สำหรับ EP นี้ก็จะประมาณนี้ครับส่วนข้างบนเนี่ยก็จะเป็นพวกกิจกรรมเติมเงินต่างๆนะครับเนี่ยที่แลกของ achievement นะครับเนี่ยทำตามที่เขากำหนดก็จะได้รับค่าพลังงานนู่นนี่นั่นนะครับเติมเงิน โอเคแล้วก็อะไรไม่รู้เนี่ยปุ๊บอ่ะ นี่ได้แม็กมาแล้วอีกหนึ่งตัวนะครับประมาณนี้อันนี้ก็เป็นพวกน่าจะ login นะครับ login 7วัน8วันเหมือนเกมทั่วๆไปนั่นแหละที่เวลาเปิดใหม่ก็จะมีพวกกิจกรรมพิเศษมาให้นะครับนี่โอ้รู้สึกจะมีกล่อง ssr ให้ด้วยนะครับโอเคแจ๋วเลยส่วนอันสุดท้ายนะที่เป็นรูปกล่องของขวัญเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพวกกิจกรรมพิเศษเนี่ยอย่างอันนี้เนี่ยก็สุ่มฟรี 100 ครั้งนะครับก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยแล้วก็สามารถเลือกตัวฟรีเลยนะครับเนี่ยอย่าลืมมาลองสุ่มดูกันด้วยนะครับแต่ละตู้นะ rate ตัวก็ไม่เหมือนกันนะครับประมาณนี้โอเคก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยอยากให้ทำต่อคอมเมนต์มาไว้ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ